น่ะถอนไม่ได้ <laughs> จะถอนโชว์สักหน่อยถอนไม่ได้เพื่อน นะจะถอนโชว์ ฮะ โอ้ยแค่นี้พอ เยอะละแค่นี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนมาจ้ะวันนี้จอยก็มาสวนจ้ะวันหยุดเนาะเพื่อนๆเนาะก็โรงเรียนก็ปิดเทอมหนึ่งอาทิตย์จอยก็ได้หยุด หยุดจ้ะช่วงนี้หยุด หยุดหนึ่งอาทิตย์วันนี้จอยก็จะมา คลุมผ้าจ้ะนะผ้าพลาสติกที่จอยไปซื้อมาเมื่อวานปูพลาสติกไปเลยไม่ให้หญ้ามันขึ้นเนี่ย จอยก็ทำได้เยอะแล้วจ้ะนะเพราะว่าจอยก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาถากมาถางนะเพื่อนๆนะจอบจอยไม่ดีจะจอบจอยมันพังเนาะ ก็ เลยต้องแบบว่าซื้อพลาสติกมาคลุมจ้ะ ถ้ายิ่งเราถากมันถางเตียนเตียนมากเท่าไหร่ หญ้าสวนข้างๆกันฝั่งทางนั้นฝั่งทางนี้ มันก็จะปลิวเมล็ดที่ว่าแห้งแล้วนะเพื่อนๆมาลงที่ตรงที่ว่าจอยถากถางเตียนแล้วอะงอกขึ้นมาใหม่อีกเพื่อนๆมันก็จะเป็นการเป็นงานที่แบบว่าทำไม่มีสิ้นสุดอะจ้ะเพื่อนๆนะจอยก็เลยเออตัดสินใจลงทุนซื้อ ไอ้เนี่ยจ้ะพลาสติกไว้คลุมเนี่ยจ้ะนะดีกว่าเพราะว่า มันถากมันถางไม่ไหวจริงเพื่อนมันเหนื่อยนะงานหนักจะทำสวนนี่ไม่ใช่งานเล่นๆเนาะงานหนัก โอเคจ้ะมามามา ดูจอยคุมเลยจ้ะทีเนี้ย ขนาดตื่นมาแต่เช้าเพื่อนเอ้ย ร้อน หมวกก็มีอยู่จ้ะแต่ไม่ได้ใส่เดี๋ยวค่อยใส่ ก็จะไปคุมอีกฝั่งหนึ่งตรงนั้นจ้ะนะ แล้วเหลือๆก็จะมาหาคุมๆแถวๆนี้แหละ ร้อนมากเลยเพื่อนๆเอ้ย ร้อนร้อนวันนี้อาอากาศแค่ยี่สิบองศาสำหรับจอยนี่ร้อนมากจ้ะนะ แต่อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับเมืองไทยนะเพื่อนๆนะร้อนสำหรับจอยก็แค่ยี่สิบองศาก็ร้อนแล้วจ้ะนะถ้าอยู่เมืองไทยสามสิบสี่สี่สิบองศาไม่ไหวจ้ะร้อนเกินไป ให้ดูต้นมะเขือใกล้ๆจ้ะอันนี้ก็เริ่มโตแล้วจ้ะนะเพื่อนๆนะเริ่มโตแล้วจ้ะ นะผักคะน้า อวบๆเลยจ้ะ นี่ จอยก็ปลูก เท่าที่ว่ามันได้กินก็ได้กินจ้ะส่วนใหญ่อะ ตัวทาสมามันก็หมดจ้ะเดี๋ยวจอยจะตัดคะน้าไปจ้ะวันนี้ นี่ก็คะน้าที่ตัดไปนะคราวงวดนั้นอันนี้มันก็แตกแขนงออกมาจ้ะนะจอยถึงบอกว่าให้ตัดเอาจ้ะแล้วมันก็จะมีแขนงแทงออกมาถ้าปลูกข้างนอกถ้าแถวแถบไหนที่แบบว่า นกเยอะๆอ่ะเพื่อนๆนะต้องเอาตะข่ายคลุมจ้ะนะ ของจอยนี่ต้องเอาไว้ในนี้ก่อนจ้ะเดี๋ยวพอมะเขือโต คะน้าก็คงจะเอาออกข้างนอกแล้วเอาตะข่ายคลุมเอาจ้ะ นี่เห็นไหมอันนี้ต้นอวบๆเลยจ้ะเนี่ย การอวบมากอันเนี้ย ต้นหนึ่งนี่ก็ทำราดหน้าได้จานหนึ่งจ้ะ ผักสลัดก็เริ่ม ก็เริ่มงามจ้ะ ฝนเพิ่งหยุดตกได้เมื่อวานเนี้ยจ้ะนะเมื่อวานนี้ฝนหยุดตก นี่เห็นไหมมะเขือ แล้วจ้ะเดี๋ยวจอยก็จะ ปิดไอ้นี่ ปิดประตูเขาจะ ให้ดูทุกวันอย่าเพิ่งเบื่อเด้อเพื่อนๆเด้อ นั่นก็งามงาม กุ้ยช่ายจ้ะนี่ กำลังงามเลยเพื่อนๆ ผักชีก็งามจ้ะ มันเริ่มออกดอกแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวจอยจะ ต้องต้องไอ้นี่ไปเด็ดไปจ้ะนะ จอยต้องเด็ดไปถอนไปด้วยจ้ะถอนไปแล้วก็เด็ดไปด้วย เพราะว่า อยากได้รากมันอ่ะเพื่อนๆนะ กิน กับไอ้สาคูไส้หมูนี่จะอร่อยมากจ้ะนะ ไปไปดูในบ้าน greenhouse กันจ้ะ ใบบัวบกอินเดียจ้ะ แล้วก็ กุ้ยช่ายโอ้ร้อนจริงๆ บ่นแต่ร้อนๆเนี่ยเพื่อนๆคงจะรำคาญน่าดูนะ เชอรี่ก็บอกแล้วจะไม่ได้กินลูกหรอกจ้ะปีนี้ปีหน้านั่นแหละบลูเบอรี่จ้ะกำลังออกลูกออกดอก ไม่รู้จะได้กินลูกไหมนะปีนี้ อันนี้ก็ สะระแหน่จ้ะ งามงามเพื่อนๆใครชอบกินนี่นะเด็ดไปค่ะกินกับขนมจุ้งขนมจีน ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ มะเขือพวกนี้จอยเพาะเองนะเพื่อนๆนะในในเนี้ย ถ้าอยู่ในในที่เนี้ยจอยเพาะเองจ้ะ พริก เริ่มออกดอกแล้วจ้ะ ออกดอกออกลูกแล้วนะเพื่อนๆจอยจะให้ดู นี่ ออกดอกแล้ว ออกดอกออกลูกแล้วจ้ะ วันนี้จะรดน้ำสักหน่อย มาคราวนั้นไม่ได้รดน้ำเนาะ นี่ก็จอยเพาะเองหมดจ้ะพวกเนี้ย แต่ไอเนี่ยจอยซื้อมาจ้ะนะ พริกเนี่ย เพี้ยเยอะมากเพื่อนๆจอยก็เลยฉีดยา เอาสเปรย์ฆ่าเพี้ย มาฉีดจ้ะ นี่ตัวจอยจะฉีด ไอกระถางนี้ด้วยจ้ะเพราะว่าเดี๋ยว จะมีเพลี้ยมาเกาะอีกอันนี้ต้นโหระพา บ้านเราจ้ะ ร้อนจริงๆอบอ้าว นี่ก็ มะกรูดจ้ะใบมะกรูด ย้ายมาอยู่ที่นี่จ้ะ จะจอยย้ายเข้ามาอยู่ในสวนเนาะ เพราะอยู่ในบ้านเพลี้ยแมงมุมเยอะเกินไปจ้ะ เพลี้ยไฟอ่ะ ก็เลยย้ายมาอยู่ในนี้จ้ะ ด้วยเขาจะได้งามๆ ส่วนนี้ก็พวกโหระพงโหระพาจ้ะ แตงกงแตงกวา ไอ้เนี่ยของจอยไม่งามดูเพื่อนๆอันนี้กะเพรานะเพื่อนๆนะกะเพราไทย บ้านเรานั่นแหละ พอดีเพื่อนจะเข้ามาทำสวนตรงเนี้ย เข้ามาทัก นะจ๊ะก็ ประมาณนี้แหละเพื่อนๆเอ้ยเดี๋ยวให้ดูดอกไม้ นี่สตรอเบอรี่พันพันสีเนี่ยนี่ พันอันนี้พันสีขาวนะเพื่อนๆแต่มันสุกเกินแล้วเนี่ยอันนี้มันสุกแล้วนะ นี่ รสชาติก็ออก สตรอเบอรี่ธรรมดานี่แหละเพื่อนๆนี่ อันนั้นก็ในถุงนั่นก็คือมะเขือเทศจ้ะปลูกให้พี่แอนดี้ พี่แอนดี้ชอบกิน ต้นกล้วยเอาออกมาไว้ข้างนอกก็จ้ะแต่ไม่ได้ขุดหลุมฝังนะเพื่อนๆนะ ดูไอ้นี่จ้ะ ดอกไม้ สวยสวยเพื่อนๆมันขึ้นเองนะเนี่ยเนี่ย มันขึ้นเองจอยไม่ได้เอามาปลูกจ้ะ แต่ไอ้ดอกอันเนี้ย จอยปลูกจ้ะนะ มันจะมีสองสีสามสีนะเพื่อนๆสามสี่สีมันมีหลายสีอันนี้สีม่วง อันนี้สีขาวจ้ะ นี่ สีขาว รูปทรงก็แบบนี้จ้ะแล้วก็จะมีสีชมพูจ้ะนี่ อันนี้ก็ สีม่วง จะรูบาบก็ยังยังมีจ้ะ จอยปลูกไว้ตรงนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพื่อนๆปลูกไว้เพราะว่าไว้ล่อผึ้งจะเพื่อนๆเห็นผึ้งไหมเนี่ย มันจะ บินอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็จะมาผสมเกสรเกสรผักให้จอยจ้ะ พวกมะคงมะเขือพริกอะไรที่แบบว่ากินผลนะจ๊ะนะ มันต้องมีผึ้งจ้ะ แต่ไม่สามารถเลี้ยงผึ้งได้นะสวนจอยนะ ที่เช่าเขาอยู่ในเจ้าของสวนไม่ให้ไม่ให้เลี้ยงผึ้งจ้ะ ดูเพื่อนๆผักคะน้าเริ่มงามแล้วจ้ะ ผักสลัดจอยก็เพิ่งรดน้ำไปเนาะ ผักสลัดอันนี้ ต้นไอ้นี่จ้ะ มันจะเป็นต้นไอ้หัวไชเท้ามันไม่ออกดอกไอ้มันไม่ออกไอ้นี่มันไม่ เขาเรียกอะไรนะมันไม่เป็นหัวจ้ะ แล้วจอยก็จะเก็บไปกิน ส่วนนี่ก็ ไอ้นี่จ้ะ มะระจ้ะไม่รู้จะรอดไม่รอดนะจอยก็ เอาแน่เอานอนกับอากาศสภาพดินฟ้าอากาศไม่ได้จ้ะก็ปลูกไปอย่างเงี้ย ติดก็โอเคไม่ติดก็ ค่อยปลูกใหม่ปีหน้า จอยจะอะไรง่ายๆอย่างเงี้ยเราจะไม่วุ่นไม่ยุ่งยากเนาะ ไม่ไม่ยุ่งยากไม่อะไรมากมายจ้ะ ปลูกจนมันแบบได้กินนั่นแหละจ้ะมันก็ได้กินปีสองปีแรกนะได้กินอยู่เพื่อนๆนะปีสองปีแรกได้กินอยู่แต่พอพักหลังๆมันไม่ได้กินจ้ะนะ สวนน่ะคือเป็นป่าดงดิบเลย รูบาบก็ยังเยอะอยู่จ้ะนี่ เห็นไหมรูบาบ กอนี้ก็ยังมีอยู่เนาะอีกกอหนึ่งอยู่ตรงนู้นให้ดู นี่กอนี้ก็โอ้โหงามอันนี้อวบๆทั้งนั้นจ้ะกอเนี้ย เดี๋ยววันหลังจะมาเก็บไปทำรูบับคอมโบกให้แอนดี้จ้ะเพราะว่าแอนดี้ชอบกินของหวานตอนกลางคืนนะเพื่อน เดี๋ยวจอยจะ เก็บผักจ้ะ เนี่ยจ้ะ ตัดไปจ้ะ เขาให้ตัดนะให้ตัดตอนเช้าเช้าตู่นะเพื่อนๆนะพวกผักคะน้าเนี่ยแต่จอย มาสายจอยก็มาตัดสายๆนี่แหละจ้ะ ไม่ตัดก็ไม่ได้แก่ มันจะแก่ เนี่ยจ้ะ นี่จ้ะ ก็ถือว่า ได้เยอะนะเพื่อนๆนะกำหนึ่งเนี่ย ซื้อเขาเนี่ยก็หลายบาท ซื้อซื้อหมดเนี่ยก็ประมาณห้าปอนด์หกปอนด์นะเพื่อนๆกำหนึ่งเนี่ย ที่อังกฤษนะ เนี่ยจ้ะ อันไหนกินได้ก็เก็บไปหมดเลยเพื่อนๆ แต่คะน้ายังไม่เก็บนะเพื่อนๆนะคะน้ายังไม่เก็บจ้ะเพราะว่าคะน้านี่มันยัง ยังโตไม่เต็มที่จ้ะนะก็ไม่ได้เก็บ เดี๋ยวจะไปเก็บไอ้นี่ต่อจ้ะไอ้ ผักชีจ้ะ ผักชีจอยก็ จะถอนไปบางอันจ้ะนะ ถอนได้ป่ะเนี่ย บางอันดินมันแข็งจ้ะ น่ะถอนไม่ได้ <laughs> จะถอนโชว์สักหน่อยถอนไม่ได้เพื่อน นะจะถอนโชว์ ฮะ โอ้ย ได้มันเดี๋ยวมันก็ค่อยแตกใหม่ ดินมันแข็งจ้ะ ดินแข็งมาก ไม่ ถอนไม่ได้ก็ไม่ต้องถอนเราขุดเอาเลยเพื่อนๆ เนี่ยอันนี้ผักชี ที่จะถอนเนี่ย ดูซะดินอะ เห็นไหม ดินมันแข็งมากจ้ะ ปลูกอะไรมันถึงไม่ค่อยงามไง อืม เราจะต้องรดน้ำให้ชุ่มๆหน่อย นี่จ้ะ รากเขาก็โอเคอยู่นะพูดถึงอะ ปลูกกินเองอะมันปลอดภัยเพื่อนๆ กระถางนั้นเอาไว้อย่างนั้นแล้วจ้ะนะ จะเก็บแต่กระถางพวกอย่างเงี้ยไปก่อน เนี่ยดูดูรากค่ะ ไม่ค่อยสมบูรณ์หรอก ต้นมะเขือเทศก็เยอะเยอะ ขึ้นมา ดินในกระถางในที่จอยปลูกผักชีเนี่ยก็คือดินในสวนนี่แหละจ้ะนะ ดินในสวนจอยนี่แหละ เอาไปแค่นี้พอจ้ะ นี่ แค่นี้พอ เยอะละแค่เนี้ย โอเคจ้าเพื่อนๆจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บาย